ฮัลโหลฮัลโหลนี่นะคะบรรยากาศ ตลาดสมอของหาดใหญ่ มีของขายหลายหลากเลยค่ะ อาหารของรับประทาน น่าทานทุกสิ่งอย่าง หาดใหญ่เรามีอะไรดีๆนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งซื้อกลับบ้านแล้วก็มีทั้งนั่งรับประทานที่นี่ มีน้ำเต้าหู้มี ขนมจีนมีข้าวอะไรเรียบร้อยมีผลไม้ น่ามาเที่ยวมากเลย นี่ค่ะ บรรยากาศ ตลาดสมอของหาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวทานเผื่อ ข้าวราดค่ะทานที่นี่
ใส่กล่องไหม
ใส่กล่อง ข้าวราดใส่กล่องนะคะ ข้าวราดแกงร้านนี้ค่ะนะคะ อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะดูกับข้าวสิคะคุณแม่ทานบ่อยๆลูกๆพาไปพาซื้อมาให้ทานค่ะทีหลังมาเป็นละ
มีกะเพราเนื้อด้วย ถ้าไม่เอา หน่อไม้
จะมาเอง เนี่ยค่ะ กับข้าวแต่ละอย่างของเขาโอ้โหน่ารับประทานทั้งนั้นเลย
โอเค
สุดยอดของหาดใหญ่
จ้ะ
คือตลาดอะไรคะ
ตลาดสมอ
อ๋อตลาดสมอเซลฟี่ ที่นี่นะคะยังมีน้ำมะพร้าวสดๆด้วยค่ะ อร่อยอร่อยไหนดูสิหนู เนี่ยค่ะน้ำมะพร้าวสดๆแม่ค้าก็สวย
โอเค
ค่ะ ลูกค้าก็สวย
จ่ายเงินหรือยัง
ยัง
มีทอนไหมคะ โอเคค่ะค่ะ
มื้อเย็นวันนี้นะคะ ลูกเรียนลูกนักเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณแม่มาทานข้าวกล่อง ที่ตลาดสมอค่ะ ดูดิคะของขายเยอะแยะ ของขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะอาหารคาวอาหารหวานยำสลัดทุกสิ่งอย่าง มีความสุขมากค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศ